ฉันขอบคุณเงิน ฉันเนรมิตเงินได้ ฉันเป็นผู้สร้างเงิน ฉันเป็นผู้รู้เรื่องการเงิน เงินสามารถให้ความสะดวกสบายในการใช้ชีวิตของฉันได้ ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ฉันเปิดรับเงินที่จะไหลเข้ามาหาฉันจากทุกทิศทุกทาง เงินฉันเพิ่มขึ้นตลอดเวลา ฉันมีเงินมากมาย สามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันต้องการทำ ฉันตื่นเต้นกับทุกวิธีการที่เงินเข้ามาหาฉัน ฉันให้เกียรติเงินฉัน ทุกบาท ทุกสตางค์ ทุกสกุลเงินที่ฉันมี ฉันขอบคุณเงิน